ที่เล่นตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เล่นกันเนาะ มาเล่นตรง บันไดทางขึ้นอาตมานี่เนาะ สัตว์โลก สัตว์ทุกประเภทที่มีชีวิต มันก็รักชีวิตของมันเนาะ สรุปแล้วทำไง แยกก่อนแยกก่อน ปิ้ง ระฆังดังแล้วแยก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  ไปเล่นที่อื่นไป